TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะอ๋อพัลลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานพามาทึกกัน กับทางด้านของรองคณบดี โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิรานุชโสภาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะคุณพลภาและผู้ฟังรายการวันวาน Diary ทุกท่านค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะพาไปย้อนวันวานกันนะคะกับเรื่องราวของศิลปินนะคะต้องบอกว่าเป็นศิลปินชื่อดังด้วยถ้าเอ่ยชื่อไปหลายๆคนรู้จักกันอย่างแน่นอนเพราะศิลปินท่านนี้มีชื่อว่าปิกัสโซใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ค่ะก็เรียกว่าเป็นคนที่อาจจะคุ้นหูนะคะในบรรดาศิลปินนะคะหลายๆท่านเลยนะคะที่มีผลงานนะคะที่เรียกว่าเป็นที่ประจักษ์นะคะ ในวงการศิลปะนะคะ
ค่ะนะคะก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าเรื่องราวของศิลปินที่ชื่อว่าปิกัสโซจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าแน่นอนว่าก่อนที่จะเรียกว่าเป็นศิลปินที่หลายๆคนรู้จักเนี่ยนะคะมีผลงานฝากไว้เนี่ยจะต้องผ่านเส้นทางอะไรกันมาบ้างเรื่องราวของปิกัสโซเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะสำหรับปิกัสโซที่เรารู้จักกันในนามนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็มีชื่อเต็มของเขานะคะก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะชื่อว่าเปาโบ ลุยส์ ปิกัสโซนะคะแต่ว่าเราก็จะเรียกกันสั้นๆว่าปิกัสโซก็เป็นชื่อของศิลปินที่มีชื่อเสียง มากที่สุดในโลกท่านหนึ่งนะคะ ปิกัสโซเนี่ยนะคะเกิดที่เมืองมาลากานะคะทางตอนใต้ของประเทศสเปนนะคะเมื่อปี 1881 โดยที่ก็มีเรื่องเล่านะคะว่าปิกัสโซเนี่ยพอตั้งแต่เกิดมาก็ฉายแววศิลปินเลยนะคะเพราะเขาบอกว่าคำแรกนะคะที่ปกติเด็กเกิดมาเนี่ยคำแรกที่น่าจะพูดได้ก็คือคำว่าแม่ แต่ปรากฏว่าเรื่องราวของปิกัสโซเนี่ยเขาบอกว่าคำแรกเลยนะคะที่ปิกัสโซพูดได้เนี่ย ไม่ใช่แม่นะแต่เป็นคำในภาษาสเปนก็คือคำว่า
ค่ะ
pis นะคะซึ่งเป็นคำย่อนะคะมาจากคำว่า lápiz นะคะที่แปลว่าดินสอก็เป็นเรื่องเล่าว่าทำไมเขาถึงได้กลายเป็นศิลปินเอกนะคะเพราะว่า พูดถึงดินสอตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แรกพูดได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ความสามารถในด้านศิลปะนะคะหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ในเชิงศิลปะของปิกัสโซเนี่ยก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็เชื่อกันว่าน่าจะมาจากสภาพแวดล้อมของครอบครัวเขาด้วยนะคะเพราะว่าปิกัสโซเนี่ย เกิดจากครอบครัวที่เป็นศิลปินนะคะโดยที่คุณพ่อของเขาเนี่ยก็เป็นอาจารย์สอนด้านศิลปะในมหาวิทยาลัยชื่อว่ามหาวิทยาลัยมาริอา นะคะปิกัสโซอีโลเปสนะคะเรียกว่าชื่อเดียวกับปิกัสโซด้วยนะคะแล้วก็พ่อของเขาเนี่ยนะคะก็ยังเป็นผู้ที่ผลักดันนะคะให้ปิกัสโซเนี่ยได้ฝึกฝนนะคะวาดรูปตั้งแต่เด็กเนี่ยมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ก็เรียกว่าหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างจะเอื้อให้อยู่พอสมควรนะคะทั้งเรื่องของสภาพแวดล้อมเนาะเรื่องของคุณพ่อที่เรียกว่าอยู่ในแวดวงตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับเส้นทางนี้ของปิกัสโซค่ะ
ค่ะก็ตั้งแต่วัยเด็กนะคะจากอายุประมาณสัก7 ขวบได้นะคะปิกัสโซก็ได้เริ่มทำงานศิลปะเนี่ยกับคุณพ่อของเขานะคะตั้งแต่เด็กเลยนะคะแล้วก็ความอัจฉริยะเนี่ยก็ได้ฉายแวว ค่อยๆฉายแววขึ้นเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งเมื่อเขาอายุ13 ปี เกิดเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ทำให้คุณพ่อของปิกัสโซเนี่ยได้ตัดสินใจส่งปิกัสโซเนี่ยเข้าเรียนในโรงเรียนศิลปะนะคะที่บาร์เซโลนานะคะในขณะนั้นเนี่ยนะคะตอนที่คุณพ่อของปิกัสโซเนี่ยกำลังวาดรูปอยู่นะคะเป็นรูปนกพิราบนะคะปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยนะคะก็มีธุระนะคะก็เดินออกไปข้างนอกไปทำธุระข้างนอกนะคะ แต่พอกลับมาเนี่ยก็พบว่าปิกัสโซเนี่ยนะคะได้ทำการวาดรูปนกพิราบที่พ่อเขากำลังวาดค้างไว้อยู่เนี่ยเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีความสวยงามมากนะคะก็เลยทำให้คุณพ่อของปิกัสโซเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยนะคะมีอัจฉริยะนะคะหรือว่าฉายแววในเรื่องของศิลปะนะคะก็เลยส่งลูกเนี่ยไปเรียนต่อที่โรงเรียนศิลปะที่บาร์เซโลนานะคะ
โอ้โฮค่ะแล้วพอไปแบบนั้นแล้วเนี่ยนะคะเรียกว่าถือว่าเส้นทางของเขาเนี่ยโรยด้วยกลีบกุหลาบไหมคะอาจารย์คะ
ก็จะถือว่าจะโรยด้วยกลีบกุหลาบไหมก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่าเมื่ออายุได้สักประมาณ20นะคะ20
ค่ะ
ปีนะคะปรากฏว่าก็คงเป็นเพราะว่าปิกัสโซเนี่ยมีความเป็นศิลปินสูงนะคะหรือว่ามีความเป็นอัจฉริยะสูงด้วยนะคะปรากฏว่าเขาก็ได้ลาออกกลางคันเลยนะคะในขณะที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนศิลปะแล้วก็ อพยพนะคะไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะจากสเปนไปอยู่ฝรั่งเศสนะคะเรียกว่าตั้งถิ่นฐานอย่างเรียกว่าถาวรเลยนะคะแล้วก็ ด้วยความที่ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะคะก็มีศิลปินต่างๆเนี่ยมากมายด้วยเช่นกันนะคะก็เลยทำให้ปิกัสโซเนี่ยนะคะ ได้รับอิทธิพลทางศิลปะนะคะจากประเทศฝรั่งเศสนะคะมีอิทธิพลได้อาจจะเป็นแนวความคิดอะไรใหม่ๆนะคะมากมายนะคะแล้วก็ ในการย้ายที่อยู่ครั้งนี้นะคะทำให้เขาเนี่ยเกิดอิสระทางความคิดนะคะที่จะสร้างสรรค์งานศิลปะอย่าง ไร้ขอบเขตนะคะหรือว่าไร้ขีดจำกัดของเขาได้เต็มที่นะคะแล้วก็
ค่ะ
นอกจากการสร้างสรรค์งานศิลปะต่างๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการเรียกว่า เรียกว่า อะไรนะคือผลงานของเขาเนี่ยก็ออกสู่สายตานะคะของสาธารณชนนะคะมากมายก็เลยทำให้ผลงานของเขาเนี่ยได้รับการกล่าวถึงนะคะแล้วก็ชื่อเสียงของเขาเนี่ยก็ได้รับการพูดถึงอย่างมากมายแต่ว่า สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้ผลงานของปิกัสโซเนี่ยทำไมถึงโดดเด่นนะคะหรือว่าได้รับการกล่าวถึงอย่างมากมายนะคะเพราะว่า ลักษณะของผลงานของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนนะคะหรือความสามารถด้านศิลปะอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการออกแบบหรือว่าสไตล์
ค่ะ อืม
นะคะของงานศิลปะของปิกัสโซที่ไม่ได้จำกัดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปแบบนะคะไม่ได้ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆนะคะพอเขาได้ปรับเปลี่ยนนะคะแล้วก็พัฒนางานศิลปะของเขาเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าในช่วงชีวิตของปิกัสโซเนาะในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานในทางศิลปะออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าเขาก็มีการแบ่งด้วยใช่ไหมคะว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยมีการแบ่งเป็นยุคต่างๆซึ่งในแต่ละยุคก็จะมีเรียกว่ามีสไตล์หรือว่ามีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะอาจารย์คะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าจากการที่เขาเนี่ยนะคะได้สร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะทำให้ลักษณะผลงานของเขาเนี่ยนักวิชาการด้านศิลปะเนี่ยนะคะก็ จะแบ่งนะคะลักษณะของงานศิลปะของปิกัสโซเนี่ยออกเป็นอยู่3ยุคหรือ3รูปแบบใหญ่ๆยุคแรกนะคะเขาเรียกกันว่ายุค Blue Period อันนี้ก็เป็นผลงานในช่วงแรกๆนะคะของปิกัสโซนะคะตั้งแต่ประมาณปี 1901 นะคะถึง 1904 นะคะนี่ก็เป็นช่วงชีวิตนะคะของปิกัสโซช่วงหนึ่งนะคะที่เขานิยม ใช้เทคนิคในการสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะโดยการใช้สีที่อยู่ในเฉดสีหรือว่าวรรณะของสีเนี่ยนะคะที่เขาเรียกกันว่าสีวรรณะเย็น
ค่ะ
ก็จะเป็นพวกแบบสีออกสีฟ้านะคะหรือสีน้ำเงินเป็นหลักนะคะโดยที่ภาพนะคะหรือผลงานศิลปะของปาโบลปิกัสโซในช่วงนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
นะคะจะมีรูปแบบที่ออกมาในลักษณะของ ความเศร้านะคะในแนวเศร้าหมองนะคะดูไร้ชีวิตชีวานะคะเหมือนกับคนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้านะคะดังนั้นปิกัสโซเนี่ยเขาก็เลือกใช้เทคนิคนะคะการใช้สีน้ำเงินหรือว่า
อืม
สีโทนเย็นนะคะในการถ่ายทอดอารมณ์เศร้าเนี่ยออกมานะคะแล้วก็ สำหรับแรงบันดาลใจนะคะของปิกัสโซในยุคนี้จะเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งนะคะแบบหนึ่งเขาเรียกว่าแบบโฟวิซึม นะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำไมเขาถึงออกแบบงานศิลปะในช่วงนี้ที่แบบว่าออกมาเศร้าๆเหงาๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าเกิดจากการที่เพื่อนรักคนหนึ่งของปิกัสโซเนี่ยนะคะได้ตัดสินใจลาโลกนี้ออกไปจากไป
ค่ะ อืม
นะคะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็เลยทำให้ส่งผลกระทบนะคะต่อจิตใจของปิกัสโซเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เนื่องจากว่า เราก็คงเคยได้ยินนะคะคำว่า ศิลปินไส้แห้งนะคะอันนี้ก็น่าจะใช้ได้กับทั่วโลกนะคะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยปิกัสโซก็กำลังดิ้นรนอยู่กับความยากลำบากนะคะของอาชีพจิตรกรด้วยนะคะเขาก็เลย
ค่ะ
ตัดสินใจนะคะที่จะถ่ายทอดความรู้สึกของเขาเนี่ยหลายๆหลายเรื่องเนี่ยออกมานะคะอย่างที่เห็นนะคะโดยเฉพาะ ภาพที่มีชื่อเสียงที่อยู่ในยุค Blue Period เนี่ยนะคะที่ดังที่สุดของปิกัสโซก็คือภาพที่มีชื่อว่าลาวีนะคะนี่เป็นภาพที่โด่งดังที่สุดแล้วก็วาดขึ้นในปี 1903 นะคะ
ค่ะนะคะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นตัวแทนของผลงานในยุค Blue Period นะคะของปิกัสโซนั่นเองมาดูยุคต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะจาก Blue Blue สีฟ้าๆนี่นะคะก็มาเป็นยุคของ Rose Period ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะยุคต่อมานะคะก็เป็นยุค Rose Period นะคะเป็นยุคในช่วงปี 1904 นะคะถึง 1906 นะคะ เป็นยุคที่ ผลงานของปิกัสโซนะคะแล้วก็รวมถึงความคิดของเขาต่างๆในช่วงนี้นะคะก็จะถูกถ่ายทอดออกมานะคะโดยใช้นิยมสีที่อยู่ในวรรณะเขาเรียกว่าวรรณะร้อนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสีประมาณสีพวก สีชมพูนะชมพูอมแดงนะคะอย่างที่เราอาจจะเห็นในหลายๆภาพนะคะโดยที่ แรงบันดาลใจของเขาในช่วงนี้นะคะก็เกิดจากการที่เขาเนี่ยได้พบรักนะคะกับคนรักของเขาเนี่ยนะคะจากการที่อาจจะเศร้านะคะจากการจากไปของเพื่อนแล้วก็การดิ้นรนในช่วง Blue Period เนี่ยตอนนี้เขาเจอคนรักก็ทำให้สภาพจิตใจของเขาเนี่ยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ยปิกัสโซเนี่ยก็จะใช้พวกเทคนิควรรณะร้อนนะคะในการถ่ายทอดอารมณ์ของเขานะคะแล้วก็ผลงานของเขาเนี่ยนะคะในช่วงเวลานี้จะพบว่า จะเป็นภาพที่ตรงข้ามเลยนะคะกับ Blue Period ที่เศร้าๆอันนี้ก็จะมีเป็นภาพที่เรียกว่า แสดงถึงความมีชีวิตชีวา ความสนุกสนานนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีพวกอาจจะมีพวกภาพพวกตัวตลกนะคะหรือนักแสดงอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ผลงานในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นช่วงหนึ่งที่มีความน่าสนใจทีเดียวนะคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับผลงานหรือว่าเทคนิคทางศิลปะของเขาที่เราน่าจะได้ทำความรู้จักกันเพิ่มเติมนะคะอาจารย์คะ
ค่ะก็อาจจะถือได้ว่าเป็นยุคที่3นะคะที่แล้วก็เป็นยุคที่น่าจะโดดเด่นที่สุดอีกยุคหนึ่งนะคะของการสร้างสรรค์งานทางศิลปะของปิกัสโซนะคะก็เรียกว่าเป็นผลงานที่หนีไม่พ้นเลยนะคะเทคนิคที่เขานิยมใช้
ค่ะ
ในยุคต่อมาถึงในช่วงต่อมาแล้วก็กลายเป็นผลงานที่โดดเด่นก็คือการใช้พวกศิลปะนะคะที่เขาเรียกว่าเทคนิคแบบคิวบิซึมนะคะหรือว่าศิลปะแบบคิวบิซึมนะคะก็คือพวกคล้ายๆกับเอาพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาใช้ในงานศิลปะของเขาก็ถือได้ว่าปิกัสโซเนี่ยเป็น
ค่ะ
ศิลปิน เรียกว่ายุคบุกเบิกเลยนะคะที่ใช้ศิลปะแบบคิวบิซึมนะคะตั้งแต่ปี 1907 นะคะถึงปี 1917 นะคะโดยที่ทำไม นะคะเขาถึงได้ใช้พวกลักษณะคล้ายๆกับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาในงานศิลปะของเขานะคะก็น่าจะมาจากการที่เขาเนี่ยมีอาจจะได้ทั้งมีแรงบันดาลใจนะคะหรือว่าได้อิทธิพลนะคะจากความเจริญทางวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็รูปแบบหน้ากากของชนเผ่าดั้งเดิมในทวีปแอฟริกาก็เลยส่งผลให้งานศิลปะของปิกัสโซในช่วงนี้ก็จะนำเอาพวกรูปทรงเรขาคณิตนะพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรต่างๆเนี่ยมาประกอบเป็นภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพคนหรือสิ่งของต่างๆแล้วก็นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังได้
ค่ะ
ใช้เทคนิคนะคะในการสร้างสรรค์งานทางศิลปะด้วยการนำหนังสือพิมพ์นะคะหรือว่าพวกเศษกระดาษเนี่ยนะคะมาตัดแปะนะคะให้กลายเป็นศิลปะที่เกิดจากการสร้างสรรค์
อืม
อย่างเรียกว่า น่าจะเข้ากับยุคสมัยนี้นะคะที่เรากำลังรณรงค์เรื่องของการใช้พวกรีไซเคิลกันอยู่นะคะก็เรียกว่า ปิกัสโซเนี่ยก็เป็นศิลปินในยุคบุกเบิกในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะนะคะก็เรียกว่ามีความน่าสนใจทีเดียวนะคะสำหรับผลงานศิลปะในยุคนี้นะคะที่นับกันว่าเป็นยุคที่3ของเขานะคะสำหรับในยุคของศิลปะแบบคิวบิสนะคะทีนี้ถ้าเราจะพูดถึงตัวอย่างผลงานล่ะคะที่จะทำให้เราได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้คือผลงานอะไรคะอาจารย์คะ
ค่ะถ้าพูดถึงผลงานของปิกัสโซนี่จริงๆโห เรียกว่าน่าสนใจหลายหลายภาพนะคะหลายหลายอย่างเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าเอาสไตล์แบบคิวบิซึมนะคะที่เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้กับปิกัสโซได้มากที่สุดเนี่ยนะคะก็จะเป็นภาพเขาเรียกว่าภาพผู้หญิงนะคะหรือว่าโสเภณีเปลือยนะคะที่แสดงท่า
ค่ะ อืม
เย้ายวนที่เมืองอามินยองประเทศฝรั่งเศสซึ่งภาพนี้นะคะปิกัสโซเนี่ยได้ใช้เวลานะคะถึง9เดือนเลยทีเดียวนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะคะเนื่องจากว่า
ค่ะ
เขาเนี่ยได้นำรูปทรงเรขาคณิตเนี่ยนะคะมานำเสนอความงดงามนะคะของหน้าตารูปร่างผู้หญิงเนี่ย ให้แตกต่างออกไปจากศิลปะ ของศิลปินท่านอื่นที่เป็นศิลปินร่วมสมัยในเวลานั้นนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะอะไรที่มันแปลกใหม่เนี่ยก็ต้องได้รับการวิพากษ์วิจารณ์นะคะหรือได้รับความสนใจอย่างแน่นอนนะคะก็มีการถกเถียงนะคะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวนะคะสำหรับภาพนี้เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องของเทคนิคนะคะงานศิลปะที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเนื้อหานะของรูปนะที่ดูแล้ว คือมันฉีกหรือว่าแหวกกฎในเวลานั้นเนี่ยก็หลายๆคนก็มองว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะก็เลยทำให้เป็นภาพที่ก็ทั้งโด่งดังนะคะทั้งแปลกตาด้วยแต่ขณะเดียวกันก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็ยังมีผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็นภาพวาดที่ค่อนข้างจะมีความโด่งดังอีกชิ้นหนึ่งด้วยชิ้นนี้คือชิ้นไหนคะอาจารย์คะ
ค่ะอีกภาพหนึ่งนะคะเป็นภาพวาดที่โด่งดังมากที่สุดอีกภาพหนึ่งของปิกัสโซนะคะเป็นภาพวาดที่มีชื่ออาจจะออกเสียงลำบากนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คือภาพวาด เกลนิก้านะคะเป็นภาพวาดของปิกัสโซที่มีขนาดใหญ่นะคะมีความสูงถึง 2.49 เมตรนะคะแล้วก็กว้างถึง 7.7 เมตรเลยทีเดียวนะคะภาพนี้เป็นภาพที่แสดงถึงความเศร้าโศกความรู้สึกของปิกัสโซที่เขามีความรู้สึกต่อต้านสงคราม นะคะอันนี้ก็เกิดมาจากแรงบันดาลใจของปิกัสโซนะคะที่เริ่มต้นจากการที่ทหารของเยอรมันนะคะในช่วงสงครามเนี่ยนะคะได้ทิ้งระเบิดลงที่บริเวณแคว้นบาสนะคะที่อยู่ทางตอนเหนือของประเทศสเปนนะคะก็คือประเทศบ้านเกิดของปิกัสโซนี่แหละนะคะแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายเลยนะคะแล้วก็ ที่ น่าเศร้านะคะที่สุดก็คือเหตุการณ์เนี้ยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เริ่มต้นก่อนที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเป็นทางการ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยวาดภาพนี้ขึ้นมานะคะเพื่อเหมือนกับเป็นภาพที่สะท้อนการต่อต้านนะคะการเกิดสงครามนะคะแล้วก็รวมไปถึงการใช้อาวุธที่ทำให้ ผู้ที่ไม่รู้เรื่องนะคะหรือว่าผู้ที่บริสุทธิ์เนี่ยทั่วโลกเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบ แล้วก็สำหรับเทคนิคนะคะของภาพเกอร์นิก้าที่ปิกัสโซวาดนี้นะคะเขาใช้เทคนิคสีขาวดำนะคะเพราะว่าเป็นเทคนิคที่สะท้อนถึงอารมณ์นะคะความรู้สึกที่รู้สึก
ค่ะ อืม
เจ็บปวดนะคะแล้วก็วุ่นวายนะคะในเรื่องของสงครามแล้วก็ในสนามรบด้วย แล้วก็นอกจาก การใช้สีแล้วนะคะในภาพเนี่ยก็จะมี องค์ประกอบอื่นๆนะคะที่แสดงถึงความหมายที่อยู่ในภาพเกอร์นิก้านะคะก็จะมีภาพกระทิงนะคะภาพกระทิงนี้ก็ ปิกัสโซเนี่ยนะคะก็สื่อถึงความโหดร้ายนะคะของสงครามที่เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนภาพม้า มีม้าด้วยนะคะในภาพก็คือม้าเนี่ยก็คือหมายถึง ความทรมานนะคะของประชาชนที่จะต้องอยู่ในสภาวะสงครามนะคะแล้วเขาก็มีการนำพวก กระดาษนะคะหนังสือพิมพ์มาใช้นะคะกระดาษหนังสือพิมพ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์ภาพเกอร์นิก้าของปิกัสโซในชิ้นนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพหนังสือพิมพ์นะคะที่มีหัวข้อข่าวหรือพาดข่าวเรื่องของสงครามการโจมตีนะคะรวมไปถึงสงครามกลางเมืองที่สเปนด้วยนะคะแล้วก็อีกภาพหนึ่งนะคะที่ปรากฏในภาพเกอร์นิก้านะคะแต่ว่าถ้าใครไม่สังเกตก็เรียกว่าอาจจะมองไม่เห็นนะต้องใช้ความช่างสังเกตเลยนะคะก็คือภาพนกพิราบนะคะที่แทบจะมองไม่เห็นในภาพนี้เลยนะคะนั่นก็คือสันติสุขหรือความสงบสุขนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะหลังสงครามเนี่ยสิ้นสุดลงนะคะซึ่งปัจจุบันนะคะภาพวาด
ค่ะ
นี้นะคะก็จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งชาติที่ประเทศสเปนนะคะ
ค่ะนะคะนี่ก็เรียกว่าเป็นตัวอย่างภาพนะคะผลงานชิ้นโบแดงนะคะของปิกัสโซนะคะที่เรียกว่าเป็นศิลปินที่ฝากผลงานไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะในช่วงท้ายตรงนี้อาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะก็อาจจะกล่าวถึงปิกัสโซนะคะที่เป็นศิลปินเอกท่านหนึ่งไม่ใช่แค่ของสเปนหรือของฝรั่งเศสหรือของยุโรปเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นศิลปินเอกของโลกแล้วก็ ภาพนะคะหรือเทคนิคต่างๆของปิกัสโซเนี่ยก็ส่งผลอิทธิพลให้กับศิลปินในหลายๆประเทศเลยทั่วโลกนะคะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะก็จะพบ นักวาดภาพนะคะหรือว่าศิลปินต่างๆในประเทศไทยเนี่ยก็มีอิทธิพลนะคะได้รับอิทธิพลจากลักษณะหรือสไตล์นะคะของปิกัสโซนะคะแล้วก็กล่าวได้ว่านะคะว่าปิกัสโซเนี่ยถือได้ว่าเป็นศิลปินเอกนะคะที่เป็นผู้นำนะคะของลัทธิบาสนิยมหรือว่าคิวบิซึมนะคะที่ได้นำเอาพวกรูปทรงนะคะด้านที่เกี่ยวข้องกับพวกเรขาคณิตนะคะพวกอาจจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะคะต่างๆเนี่ยนะคะมาเป็นพื้นฐานนะคะในการสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะแล้วก็การเกิดขึ้นนะคะของรูปแบบนะคะของงานศิลปะแบบคิวบิซึมนะคะหรือว่าบาสนิยมเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ยังส่งผลนะคะเรียกว่าเป็นแรงสั่นสะเทือนนะคะให้กับวงการศิลปะนะคะทั้งในยุโรปด้วยนะในต่างประเทศอื่นๆทั่วโลกนะคะเนื่องจากเป็นรูปแบบพื้นฐานที่ทำให้ไม่ใช่แค่คิวบิซึมเท่านั้นนะคะแต่ยังทำให้เกิด
ค่ะ
เรียกว่าลัทธิทางศิลปะต่างๆในเวลาต่อมานะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปะแบบ ฟิวเจอริซึมศิลปะแบบดาดา ศิลปะแบบคอนสตรัคติวิซึมแล้วก็ อันนี้นะคะก็ทำให้เกิดความเรียกว่าสร้างสรรค์นะคะงานทางศิลปะเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะนะคะและนี่คือเรื่องราวที่เราฝากกันไว้สำหรับวันวาน Diary ในวันนี้นะคะซึ่งต้องขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจรนุชโสภารองคณบดีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะที่นำข้อมูลมาฝากเราในวันนี้ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณมากค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลภาเขียวแก้วค่ะ